สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการคัดลอกนะครับ ตัวโค้ดนะครับใน TronLink เนี่ยนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อเอาไปส่งให้หรือว่าคัดลอกไปเพื่อเราจะไปซื้อ Energy นะครับ หรือว่าไปรับการโอนเงินหรืออะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาสู่ในระบบของ TronLink นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ ติดตั้งตัวระบบของ TronLink ให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือตรงนี้ ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ ให้ดูตรงนี้นะครับ ใครยังไม่ติดตั้งให้ดูตรงนี้นะนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้ว ก็ ค่อยเข้ามาดูโค้ดอ่ะเสร็จแล้วพอเราติดตั้งเสร็จให้เราเข้ามาที่ TronLink นะครับ กด TronLink นะนะครับ เป็นแอปนะ สำคัญนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้ไอ้ตัวรหัสตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสมัครนะครับ หรือทำอะไรต่างๆในระบบของ อ่า OxCash ด้วยนะครับ ก็ให้ดูตรงนี้นะวิธีการที่เราจะคัดลอกตัวโค้ดเนี่ยนะครับ ที่เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ทำได้สอง สองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือตรงนี้ นะครับ เรากด Copy ได้เลย กับ สอง คือเรากดตรงคำว่า Receive อ่ะเรามาดูแบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งเนี่ยพอเรากดตรงคำว่าคัดลอกเนี่ยนะครับ ก็กดคัดลอกไป อ่ากดให้ตรงตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยตรงนี้นะครับ กดปุ๊บมันก็จะมีคำว่าเห็นไหมครับอ่า copy มาพอ copy มาเสร็จปุ๊บเราจะเอาไปไหน ถ้าเราจะเอาไปไปส่งเป็นโค้ดวาง นะครับ เราก็เอาไปวางแบบนี้ได้อ่ะก็วางเอาไว้ในในโน้ตก็ได้ หรือว่าเราจะส่งให้เพื่อนก็ได้นะครับ อันนี้เขาจะเอาไปสำหรับในการโอน Energy โอนเรื่องของค่าแก๊สค่าอะไรต่างๆนะครับเขาก็จะใช้โค้ดนี้โอเคไหม หรือนะครับเราใช้วิธีก็คือถ้าเราไม่กด Copy ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็ใช้เนี่ยมันจะเป็น Energy แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ตรงคำว่า receive ตรงนี้เนี่ยนะครับ ข้อดีของมันคือมันจะมี คิว อาร์ code ให้ด้วยนะครับ เห็นไหม ก็คือเนี่ยเราสามารถที่จะนะครับ คัดลอกตัว คิว อาร์ code อันนี้นะครับ หรือว่า copy link เห็นไหมมันจะมีตัวก็ copy เหมือนกัน ก็ทำแบบนี้ได้เอ่อมันจะมีข้อดีสองแบบอ่าแบบที่หนึ่งก็คือนะครับ เวลาสแกนเนี่ย บางทีเลขที่คัดลอกไปเนี่ย มันจะไม่ผิดไง นะครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลือกเลยว่าจะ ใช้แบบไหนนะครับ เลือกแบบไหนนะนะครับ ก็ลองดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลายๆท่านจะถามว่าเอ้ยแล้ว เราจะเอาโค้ดเนี่ยนะครับ เพื่อส่งให้ อตอนที่จะ ไปซื้อ Energy นะครับ เพื่อเอาไว้สมัครหรือรับโทเค็นหรืออะไรอะไรต่างๆเนี่ยยังไงนะครับเพื่อนๆในระบบของ OxCash ด้วยนะครับ อันนี้ก็รวมๆกันนะครับ ก็ใช้ได้ในหลาย ๆ แพลตฟอร์มนะครับ เพื่อนๆเข้ามาดูได้เลยนะในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็คือการคัดลอกโค้ดเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมเลยก่อนจบการบรรยายก็ฝากไปช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ